สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้กิ่งก็มีรถเก๋งใช้งานสวยๆ มารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ที่เลือกมานะคะ กิ่งเลือกเป็น Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบห้า รถตั้งขายในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เผื่อใครที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ หรือจะเอาขับไปทำงานหรือใช้งานในครอบครัวคันนี้แนะนำเลยนะคะ รถปี สองพันสิบห้า ระยะการใช้งานใช้ไปเพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากๆนะคะ ในรถในปีประมาณนี้เนาะ ในส่วนของตัวรถนะคะ จะได้เป็นสีบอลสวยๆเลยนะคะ สีบอลได้พร้อมล้อแม็กใช้งานเอาไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ของเราจะเป็นรถที่ค่อนข้างคัดเกรดนะคะ เป็นรถเกรด A เลยก็ว่าได้ ในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ หารถสเปคนี้อยู่นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการอัปเดตรีวิวตัวรถเข้าใหม่สวยๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มชมรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวไฟหน้าเขาจะได้เป็นไฟ multi reflector ชุดโคมไฟสังเกตได้เลยนะคะ ว่าดูใหม่ดูสวยมากๆ เหลี่ยมสันของตัวรถสวยงามชัดเจนนะคะ และที่สำคัญมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย นะคะ เป็นสีบอลสวยๆ การันตีเรื่องโครงสร้างได้เลยนะคะ ว่ารถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอน ดูจากรายละเอียดโครงสร้างตัวรถหรือว่าเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆนะคะ ไม่เคยมีประวัติตีลังกากลับสีหรือว่ายกเครื่องมาก่อนแน่นอน นะคะ ล้อแม็กสวยๆ เป็นล้อแม็กของ Honda เลยนะคะ รายละเอียดประมาณนี้เลย ถ้าใครที่สนใจนะคะ ฝากไว้ด้วย ถ้าสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ ได้รถสวยๆไปใช้งาน รับประกันไม่มีผิดหวังแน่นอน ในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ คันนี้มีติดคิ้วกันสาดมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ และคันนี้เรายังไม่ได้ติดฟิล์มให้ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่สนใจเดี๋ยวกิ่งแถมฟิล์มให้รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวติดฟิล์มให้อามาต่อที่ด้านท้ายของคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้าย สังเกตได้นะคะ ตัวสีตัวรถสม่ำเสมอกันทุกชิ้นส่วนนะคะ ไม่มีรอยด่างพร้อยหรือว่ารอยแตกรอยร้าวเลย ตัวไฟเหลี่ยมๆสีแดงสวยๆนะคะ มาพร้อมระบบเซ็นเซอร์ให้สองจุด นะคะ ได้ระบบเซ็นเซอร์สองจุด โครเมียมเงาๆนะคะ โครเมียมเงาๆ คันนี้นะคะมีกล้องมาให้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆ สำหรับใครที่หารถเก๋งใช้งานอยู่นะคะ บอกเลย Honda City เป็นรถที่ยอดฮิตยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้นะคะ มาต่อที่ภายในของคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของด้านในตัวรถ เขาจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ดูแลรายละเอียดตัวรถได้ง่ายมากๆนะคะ สีดำแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยคันนี้นะคะ เบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดเสียหาย ระบบแอร์นะคะ ทางเราดูแลรายละเอียดตัวต่างๆของตัวรถให้หมดนะคะ ตัวจอเป็นทัชสกรีนนะคะ จอทัชสกรีนใช้งานได้ปกตินะคะ เชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้ตามอรรถรสของลูกค้าเลยนะคะ กล้องหน้าเรามีติดมาให้พร้อม มีมาให้พร้อมใช้งานเลย พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ หุ้มหนังสีดำสวยๆ สั่งการได้จากพวงมาลัย และที่สำคัญคันนี้มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะคะ เลือกเล่นได้เลยนะคะ ฟังก์ชันที่ให้มาค่อนข้างครบนะคะ มีระบบ Eco Mode มาให้ด้วยนะคะอ่ะฟังก์ชันก็ประมาณนี้นะคะ ปุ่มรับสายวางสายต่างๆ ก็อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้งานนะคะ อันนี้จะเป็นแบบระบบ Engine Start นะคะ Foot Control มีมาให้หมดนะคะ มีมาให้หมดเลยอ๋อขอฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากได้รถเก๋งใช้งานนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ ตอบโจทย์มากๆ ได้รถสวยๆไปใช้งานในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูต่อในเรื่องของโครงสร้างกันบ้างนะคะ อย่างที่กิ่งแจ้งไปของกิ่งจะเป็นรถมือสองคัดเกรด เอ เนาะ รายละเอียดก็จะเน้นไปในเรื่องของโครงสร้างนะคะ สังเกตได้เลยหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ ป้ายแผ่นเพจสติกเกอร์ต่างๆติดอยู่ครบนะคะ ติดมาให้หมดเลย รายละเอียดสวยเดิมทุกอย่างนะคะ สวยเดิมทุกอย่างเลย ของรถมือสองนะคะ การเก็บสีแต้มสีก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อย แต่รับประกันได้เลยรถไม่เคยพลิกคว่ำชนหนัก หรือว่ากลับสีมาทั้งคันแบบนี้ไม่มีแน่นอน ถ้าเอาไปตรวจสอบเจอนะคะ ทางบริษัทเพชรยนต์เรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนนะคะ ลูกค้าหายห่วงหรือว่าหายกังวลจากตรงนี้ได้เลยนะคะ รายละเอียดประมาณนี้เลย ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่หารถเก๋งคันเล็กๆใช้งานนะคะ ในราคาไม่สูงมาก Honda City คันนี้ตอบโจทย์เลยจริงๆนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ อาจจะอยู่ที่ เจ็ดพัน ปลายๆ ลูกค้าเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์นะคะ แต่ก็ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ หรือลูกค้าที่ไม่เคยมีประวัติการผ่อนอะไรมาก่อนเลย เอารายละเอียดมาพูดคุยกันก่อนได้นะคะอ่ะก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ระยะการใช้งานอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครที่สนใจคันนี้ได้เป็นรถใช้งานสวยๆ แถมไมล์น้อยด้วยนะคะ ในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับรถสวยๆ พร้อมใช้งานคันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ